mọi oh. người mọi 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 người

พอหรือตัวนึงลองเอาอ okay. okay. oh, ีกส oh, ักทีล oh, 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 oh. oh. ่ะอารมณ์มันลงไปโอ้ยซองโล่ของเด้ตัวเดียวนี่เอาเอาไอ้สองอันนั้นมันลงมาเดี๋ยวเนี่ยเอาไปปล่อยดิเอาคืนสู่ธรรมชาติ มกมึด้วาน่ตัวนึงก็ได้ดอ้อาห้ได,หาได้กินให้ได้ประดุกนะ,ะนี่เน่ากินเลี้ยงผูเฒ่าผูกแก่น่อ้ปลาเหลวาเลีล้ยงนี่ตี <laughs> กบร oh. oh. ็เถื่อพอหันห่วยลบเจงคเถื่ว่ากบไหมเนาะโอ้มันเลือดแถด้นะ กำลังงามก็ปลากินหมดก็สามสวันเขาไม่ได้กินอาหารเลยนี่เขามาเดินดมนี่เนี่ยอบกบนี่เห็นวันนี้นี่นี่นี่กินวันนี้กบเด้นี่จัดนี่นี่เ่อโอ้ไม่ยอดมันเหรออืม <c oughs> สว่างโตขุ่นอา้ากินอาหารนี่ <c oughs> <c oughs> มันตีร่างกายกินเหยน่ะโอ้ยนั่นตัวนึงโคจับมันนี่แหละไปมุมโน้นบ่ไปมุม <laughs> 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 Look us